ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยข้างหน้านี่คือเอกลักษณ์ของเขาเลยเพราะว่าจะเป็นในเขาเรียกเน้นเป็นในเรื่องความหรูหรา
Facelift Diamond Grille Diamond
220D ดีเซลล้วนโฉม facelift นะครับกระจังหน้าก็จะเป็น Diamond Grille นี่อย่างที่เราเคยนับเม็ดกันแล้วกี่เม็ดจำไม่ได้แล้ว
สีนี้นี่สีพิเศษนะ
สีพิเศษสี Graphite Grey ครับ
หายากมาก
เนี่ยถ้าผ่านหน้าจอไปให้
ๆ
ที่คุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยสีก็อาจจะเป็นสีดำอะไรอย่างนี้เนี่ยคันจริงสวยมากครับคันจริงจะเป็นโทนสีเทาเทาเข้ม
มันจะเป็นสีดำ เทาดำเทาดำ
เทาดำซึ่งถ้าเผื่อแบบมืดๆอ่ะมันก็คือดำเลยแหละมองผ่านรูปก็อาจจะเป็นดำแต่ว่าโดนแดดโดนอะไรมีแสงตกกระทบเนี่ยก็สีเทาเลยสวยๆเลย
ใช่ แล้วก็
ดีไซน์ไฟก็สวยชุดแต่งรอบคันก็เป็น AMG Body Styling จากโรงงานเลยนะครับกระจังหน้าก็มีพวก
เงาเงา
Distronic มีพวกระบบแบบเบรกอัตโนมัติอะไรทุกอย่างมาให้ครบเซ็นเซอร์ก็รอบคันนะครับเนี่ยเราพาดูเลยพอเป็นสีเทาแล้วมันแบบสวยมากครับ กล้องจะสั่นๆนิดนึงนะครับ
อ๋ออ
หนักกล้องหนัก
ยู่
<laughs> ล้อ
กระเป๋า
ขอบ 19นะครับลายเขาก็จะเป็นเอกลักษณ์แบบเป็น AMG Sport นะครับคันนี้จะไม่ใช่ Dynamic จะเป็นชื่อรุ่นว่า AMG Sport เนี่ยยางใหม่ๆกิบๆเลย ปึ๊บโอเคแล้วเราก็จะพามาดูนี่เส้นสายของตัวรถเขาจะเน้นไปทางแบบเรียบเรียบเรียบหรูเลย
อยู่ในกระเป๋า
นี่ สีเทาแล้วก็เขาจะตัดกับเป็นโครเมียม คันนี้แบบว่ามีสปอร์ตมาด้วยแต่ว่าจะเน้นไปในด้านของแบบหรูหราและ E-Class ใหญ่นั่งสบายนี่ แล้วก็ข้างหลังไฟก็จะเป็น LED
เบนซ์เขาเน้นความเรียบหรูนะ
เรียบหรูดูแพงเนี่ย เห็นไหมตรงข้างล่างอ่ะท่อเขาก็จะเป็นแต่งแบบว่าออกคู่เป็นท่อแต่งแบบออกคู่แล้วก็จะมีแบบเส้นโครเมียมด้านท้ายด้วยเพิ่มความหรูไปอีกแล้วก็ฝาท้ายก็เช่นเคยครับจะเป็น ฝาท้ายไฟฟ้า
ไฟฟ้านะไฟฟ้า
ได้นี่ฝาท้ายไฟฟ้าแล้ว
ข้างหลังใส่
พับเบาะได้
ถุงก๊อฟได้สบาย
โหไม่ต้องพับเบาะก็สามารถใส่ของได้แบบ เหลือๆเลยดูดิกว้างมาก จะพับก็คือแบบโยกแล้วก็พับลงไปได้เลยนะยังมีที่เก็บของข้างล่างอีกเดไลท์ใหม่ๆ เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูไฟท้ายอีกรอบนึงไฟจะสวยๆแบบนี้เลย LED เอกลักษณ์เลยดีที่เขาจะมี detail ในการแบบไฟข้างในอีกชั้นหนึ่ง ไฟเบรกก็เป็น LED สีขาวนะครับ แล้วก็ในรถกว้างมากๆครับคันนี้ เน้นแบบสบายๆเลยพวก memory เบาะ3ตำแหน่งอะไรครบนะครับ เราจะเปิดให้ดูก่อนข้างในแล้วก็นี่ตรงข้างหลัง คันนี้ดูเลยว่าใหม่แค่ไหน พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยโอเค ปุ๊บ ชนมาก่อน โอเคเนี่ย พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนี่ใหม่มากๆนี่ดูสภาพเบาะก็คือด้านหลังนี่ไม่มีคนนั่งไม่มีคนใช้เลยนะ แอร์ตอนหลังก็มีให้แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูข้างในรถแล้วก็จะสตาร์ทรถให้ดู กลิ่นหอมมากครับรถใหม่มาก ปึ๊บ เหยียบเบรกสตาร์ท
โอ้ชึ่งเดียวติดเลยนะโอ้โหแบบ
ดีเซลเงียบมากครับดีเซลเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะกี่คันก็คือเงียบเลย
คันนี้ไมล์น้อยมากครับไมล์แค่
ซูมดูไมล์เลย
18,000
18,000 กิโล น้อยๆเลยไฟหน้าก็เป็นเนี่ยออโต้หมดแล้ว แล้วพวงมาลัยก็จะเป็นสไตล์ของเขาเลยครับ ตามแบบ AMG ที่เป็นแบบ AMG Sport เนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็นทรงค้างคาวทรงแบทแมน ปึ๊บ เปลี่ยน นี่เดี๋ยว ลองเปลี่ยนให้ดู รูปแบบเนี่ย เดี๋ยวเราลองสปอร์ตกัน ครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยว cancel screen โอเคเนี่ย
ไม่ติดหรอ
เขาก็ยังให้มาครบ
ไม่รู้
เรียบเรียบเรียบหรือจะแบบสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย ครบหมดเลย ปึ๊บ ไมล์น้อยมากสำหรับดีเซลนี่ครับและคันนี้รถปี21 2021กับเลขไมล์เท่านี้คือตกปีนึงวิ่งแบบ วิ่งหลักพันโลนิดเดียวอย่างเงี้ย นะครับไปคลาสสิกก่อน พวงมาลัยก็จะเป็นออกแบบมาแบบนี้ตาเป็นใหญ่ๆเลยแล้วก็เป็นจับแบบกระชับมือครับหนังก็เป็นหนังแบบนุ่มๆกลับไปการเดินทางโอเค นี่ ครบเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตรงหน้าจอตรงนี้เขาจะเป็น touch screen นะ touch screen แบบใช้งานง่ายๆเลยใช้งานผ่านแอป Mercedes Me อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ touch screen ระบบช่วยเหลือก็จะครบ นะ Parking แบบ auto ก็มีมาให้สำหรับคันนี้แต่คันนี้ใหม่มากๆครับแล้วก็ Ambient Light ของเบนซ์เขาก็อลังการอยู่แล้วสีเขาจะเยอะมาก เลือกได้เลยเราเลือกสีเองได้เลย ปึ๊บ คุมก็คือคุมผ่านจอตรงที่เป็น touch screen ตรงนี้หรือว่าจะเป็น touchpad นะครับ เนี่ยรุ่นแบบนี้ก็ยังไม่ตัด touchpad ออกก็เวลาขับขี่อยู่ก็สะดวกนะไม่ต้องเอื้อมมือไป ได้เลยแล้วก็หรือจะคุมตรงนี้ได้หมด นี่ทุกที่เลย ฟังก์ชันทั่วๆไปก็ครบหมดครับระบบความปลอดภัยสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เก็บของก็ใหญ่เนี่ยโหมด dynamic ก็ปรับได้เลยเราดูที่หน้าจอ สปอร์ต แล้วประเด็นคือคันนี้ประหยัดมากประหยัดน้ำมันมากและถ้าสังเกตอ่ะเดี๋ยวนี้นะที่เราดูรถกันอ่ะ เบนซ์เขาจะตกแต่งแบบด้านบนหลังคาเนี่ยเป็นสีดำเลย จะแบบว่าไม่ได้ใช้สีเบจหรืออะไรแล้วก็คือเป็นโทนดำไปเลยกลืนกับรถก็คือจะทำให้มันแบบ ดูเรียบๆดูสปอร์ตขึ้นอ่ะข้างในแต่ว่า เท่าที่มองดูคันนี้จะเน้นไปทางแบบว่านั่งสบายหรูหราขับสบายครับช่วงล่างก็นิ่มเลยคันนี้ นี่แล้วก็มาตรงแถว ผู้โดยสารข้างหลังมีแอร์ตอนหลังมาให้ครบ แล้วก็พื้นที่คือเหลือแบบเหลือเยอะมากแบบว่าสบายมากครับ หมดเลยมีที่เท้าแขน แต่ข้างหลังเนี่ยไม่เคยมีคนนั่งแน่นอนนี่ใหม่มาก นะครับ ambient light ก็จะมาถึงแนวข้างหลังเลยแล้วก็อย่างเงี้ยร้อนๆแล้วก็เอาม่านขึ้นมาล็อกได้ ครบหมดเลย อ๋อแล้วก็สำหรับ E เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงข้างหลังตรงนี้ข้างหลังตรงนี้จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิดม่านไฟฟ้านี่ แบบดูหรูมากอะทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้าได้ที่มันสะดวกเนี่ยเขาก็ใส่มาให้หมดเลย สำคัญนะครับม่านตรงนี้ถ้าแบบว่ามีคนนั่งหลังไปกันเป็นครอบครัวแล้วร้อนอย่างเงี้ยม่านพวกนี้ช่วยเรื่องความร้อนได้แบบอย่างดีเลย แล้วก็เปิดปิดง่าย ปึ๊บ เนี่ย พร้อมใช้เลยครับเนี่ยดีเซลล้วนแบบประหยัดน้ำมันมากเครื่อง 2,000 ดีเซล ทนระยะใช้ไปเลยแบบว่าหลายๆแสนใช้ล้านโลก็ได้ใช้เลย ไม่ได้โม้คันนี้รอบคันนี้จะเป็นรถปี 2021 รุ่นท็อปสุดครับ AMG Sport E 220D ดีเซลล้วนประหยัดน้ำมันมากแล้วก็ค่าตัวราคา 2,490,000 ก็ประหยัดจากป้ายแดงเป็นล้านเหมือนกันคันนี้ <laughs> แน่นอนครับอ๋อ
ใครสนใจ
เลขไมล์ 18,000
ไม้ 18,000 ด้วย
ไมล์ 18,000 ด้วย
ต้องบอกว่า
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ด ๆ เลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไร โทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ Line Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ